เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยกลางทุ่งให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ เป็นทุ่งเกษตรทุ่งโล่งนะครับโปร่งโล่งสบายเลย ตัวบ้านก็สวยๆวิวภูเขาด้วยครับบรรยากาศสุดฟิน สำหรับท่านที่เบื่อความแออัดความวุ่นวายนะครับ แปลงนี้ เงียบสงบ ใกล้ชิดธรรมชาติจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ไม่ไกลกัน เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาครับ บรรยากาศดี วิวภูเขาบ้าน สร้างใหม่นะครับ บ้านสร้างใหม่ที่ดิน สองร้อย ตารางวา ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว มีห้องครัวแยกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี สวยๆเลย ขายไม่แพงด้วย เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดิน สองร้อย ตารางวา ใช้วัสดุอย่างดีเลยนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน ห้องโถงห้องครัวครับ สวยงามสะอาดเลยทีเดียว ห้องโถง ใหญ่กว้าง ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกชมกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ตกแต่งอย่างดีครับ สวยงาม พร้อมเข้าอยู่ได้เลย แต่ละห้องละห้องครับสวยๆ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็มีให้ครบ หน้าบานเคาน์เตอร์มีให้พร้อมเลยครับ ผ้าม่านครับอย่างสวย ตกแต่งไว้อย่างดีเลย บรรยากาศก็ดี วิวก็ดีครับ การเดินทางสะดวก พิกัดอยู่จอมบึงครับ จังหวัดราชบุรี สนใจเข้าดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ